งานแข่งแวนการ์ด legion in memory นะคะระหว่างมูนูบาทามะกับเจเนซิสนะคะ
อุ้ยไม่มี ตีโง่โง่
เข้ามา
เปลี่ยนสอง
เกิดอะไรขึ้น
เข้ามาอ่าได้พี่ได้ให้ด้วยอ่ะ
ได้เลย
สอง
เจอ
ปั๊บ
เย้
ขอบคุณนะ
เยี่ย
แม่คนุเขาดูมีความสุข
ไหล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 
เดี๋ยวเราก็มีความสุขเหมือนกันแหละ
ความสุขยังไงว่าความรู้เปอร์เซ็นต์เนี่ย
มาใครเริ่มก่อน
วิ่งไปเลยเก้าพัน
อ่าปล่อยสุด
ไปเลย
เก้าพัน
มาเลย
กูละเกียดมันจริงๆเลย
เก้าพัน
ไลท์
ไม่มีว่ะ
จั่วของเทค แล้วก็
เต็มมือเลยเกียร์ริปเปิล
เทคของแวนเมื่อลงจั่ว
อะไรเรามีพีเล่นอยู่
ไปอีกรอบนึงโอ้ยแม่ง
เขาขึ้นสามแล้วขึ้นหนึ่งเหรอ
เออ
ไม่มีอะไรเลย
จบเทิร์น
จั่ว
ไม่มีอะไรอยู่
เล่นอะไรไม่ได้เลย
เอลกระเป๋าเอลอยู่ไหนอะ
อ่าพี่ไอ้จบไปนี้
นี่
จบไปนี้ จบไปจบไป
ไรจั่ว
ไปเลยคิวสองไป
เชียริปเปิลขึ้นมือสี่ใบไอ้เหี้ยมันยาอ่อนแล้ว
พิกชิว
จั่วโอ้จั่วขยะเปียกมากเลยพี่
ตี
เข้าเลย
ไม่เจอ
นั่งดูละกูนั่งแชร์ละเอาลุย
จั่ว
เอามา
เอกอบอย
เจอเข้า
ดูสอง หนึ่งใบท็อปหนึ่งใบ
ริปเปิ
เข้า
มันยืนหมื่น
ล The
โซ
ซะด้วย
Legendary ไปเลยลูก
สองห้าแล้วนะ
สวัสดี
จะชูจุด
แล้วดูสภาพเขานะเขาจะปั๊มอีกสองใบ
ปั๊มไม่ได้
พี่อยากให้ดูอะไร
สิบแวน
บอกไว้ที่ปั๊มไม่พี่แต่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวปั๊มจากมือได้ไงเธอหน้า
ปั๊มยังไง
เธอหน้า
ยี่สิบ จั่ว
เอ้ยยังอย่าวิ่งไปเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว skill ก่อน
ปล่อย
อย่างนี้เลยเหรอ
บัตหนึ่งเมื่อลงสนาม
อ่ะ ไร
มีกี่ใบนะ
อะไร
สาม
ขอหนึ่ง ไม่มี
เอาแล้วเราขึ้นอย่างเดียว
ตีเลยได้เข้า
ขอแล้วเราขึ้นอย่างเดียว
เอาเลย
ไม่เคย
เดี๋ยวเราพายุสีน้ำเงินมาไงเนี่ย
เก้า
ไม่อยากเล่นเลย
อันนี้รับสอง
เออเราสอง สิบเอ็ด
ปล่อย
ออน
เออ
เลย
ไลท์
ฮิวอีไม่ได้พาว
บาร์
ยี่สิบสี่
โซ
สิบแปด
ฟอร์หนึ่ง
เล่นยังไงดีวะเล่นยังไงดีเล่นยังไงดี
ผ่าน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 
เล่นยังไง
เอาพลังไปก็โดนโปรเทคอยู่ดีฟอร์สอง
อื ม
อืม
เขาโอ้โหอย่างโง่
พอไหม
อยาก
ลงจวนหนึ่ง
มันทำอะไรไม่ได้
หนึ่งใบใต้กองการ์ด
ทำไมปานี้กูหมาก่อนวะ
ไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้โอเคอยู่ไม่หรอกลืมลืม ดี พี ไอ บอก
ฮะ
ลืมแตกเด็กบอก
ดีเกินไปแล้ว
แตกแล้ว
เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่อะไร
นั่นแหละแตกเด็กอะไรกันนะสภาพ
ดู
แม่ง
นั่นแหละ
สองใบ
ปัญญาอ่อนเนี่ย
หนึ่งใบเข้าโซ
ไปเลย
ก็บอก
หนึ่ง
อันนี้
บอก
ใบเรียง
นี่นะ
พี่บอกให้แกเอาแก้วมาด้วยแล้ว
มิด
โอ้
ทำไมแกไม่เอามาวะ
ย
ไม่ให้
พี่บอกให้แกเอาพีจีมาด้วยแกไม่เอามาวะ
โอ้ยตีเฮียอะไรไม่เข้าเลยกูตีเล่นผ่านเธอเลย
เอาอะไรครับอีกสองครับเกตสองกักไว้โอเค
ว่างั้นวันเสาร์วันเสาร์มาปะ
ก็ว่าอยู่
ถามหน่อยผมจะเล่นยังไง
สามสิบ เออ
มันไม่มีความจำเป็นต้องรีบอะ
ตัวหนึ่ง ไปแล้ว
ลาก่อน
ไอ้เด้าอีกแล้ว โอ้ยจะเล่นยังไงดีเนี่ย
แวนตี
เท่าไหร่
ขอเรา
ปล่อยแหลกลานนะ
สิบเจ็ดสองขี
แต่สองทีไง
ฮะ
กับ
สิบสี่
ไอ้สารเนี่ยโลปีที่กูยำอยู่คนเดียวไม่หนุกเลย ฮะ
ยี่สิบเก้า
สิบสี่
มี กะลูอาร์นั่นแหละ
โอ้โห
สิบเอ็ด
ฮิวพลังข้างหนึ่งหนึ่งแดม
ฟอนต์แถวหน้าบวกหมื่น โอเคลูกเดียวไม่เข้า
สิบห้าเอ่ยยี่สิบแวน
สิบเก้าโทบัส
ปล่อยเลยเช็ค
สิบสี่สิบสี่
ขี้พลัง
จบเชิญ
เขาเทิร์นจวด
สิบเก้า สิบสี่
อ่าให้เขาให้เราเริ่มก่อนได้
สิบสี่
ไว้โปรเทค
ยี่สิบสี่
ตาย
พี่ต่อการ์ด
ยี่สิบสี่
ตาย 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 ตาย
ตาย
เรียบร้อย
ตาย
ทำไมเขาแช่งกันวะ
ตาย ตายเลยสัส
เล่นยังไงอ่ะ
เล่นไงอ่ะ
ไม่ต้องเล่นไง
มันต้องเล่นเลย
ขึ้นมาทำเพี้ยสี่ใบ
อ่ะวิ่งเลย
พี่หนักกว่าไหม ที เอส ซี สองร้อยมันขึ้น
ฮิวฮิวได้
มือมีแต่อะไร
เราเราแข่งกันฮิวเหรอ
ใช่เราแข่งกันฮิวไง
ให้แก้ไหม
อยู่เทิร์น
แก้อะไรแพ้หมดแล้ว
สองไอ้สามไง
นี่ยังจะแก้อีกเหรอ
สองสาม
ไม่เอาแล้วนะแพ้เราผ่านนะไม่เอาแล้วนะ
เอาสองสามเหรอ เล่นหลายรอบ
ไปรับก่อนไป
เล่นก่อนก็ได้พี่ ผมชนะนะ
อยาก legion จัง
เนี่ยขิงขิงอ่ะขิง
ดูดิ ขิงของมึงกู
เป็นไงบ้าง
แม่งอีกคนนึงแม่งมืออย่างเน่าเลย
เอ้า
เดี๋ยวป้ามาแล้ว
ไม่รู้ ผมไม่รู้แล้วเนี่ย
เฮียบ้า
ขอครับ
มือเหมือนกันแหละเยันริปเปิลขึ้นสี่ใบอ่ะ
เหี้ยคลิปเปิ้ลสี่ใบกูเล่นไง
เดินพา
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เราคิดภาพมันมือดีกูเล่นไง
ขอ
อันนั้น
ขอเอาตัวนี้ก่อน
อันนั้นพอเล่นได้แต่อันเนี้ย
โอเค
เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้เลย
ลด ค่าถอดโซสามใบ
โอเค
แล้วก็ legion
คุณไม่เรียกพี่คอยเซลเตอร์ตอนเกตหนึ่งเลยวะ
ซีตุเมโด
พอยังไงเกรดหนึ่งไม่ขึ้น
เนียว
เอาที่ไหนมาคอ
เพนโย อูเมโย
อุ้ยเยอะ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 
เฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาไงบล็อกสิบสองอ่ะมิโนวาตีสี่สี่หนึ่งอ่ะไอ้
มันไม่มีกลุ่มแล้วด้วย
เก้าไดอ่ะ
เกลียด
เรียกว่าเก่าใด
มิโนวาเก้าไดอ่ะมีอยู่จริงนะเว้ย
ไอ้คูเจียนอ่ะไอ้ไอ้คูเจียนมันไอ้คูเจียนมันปั๊มไดได้อ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้คูเจียนมันจับบูทได้
ยังไม่ทันปลดปล่อยเลย
ก็กูเจียเราจับบูธไงก็กูบอกอยู่นี่ไงว่าเก้าไดอ่ะมิโน
เนี่ยเดี๋ยวปลดปล่อยแล้วนะอีกรอบนึง
แล้วมันไป
วาเก้าได
ให้แก้ให้แก้
ลงสนามดูสอง
เนี่ยนะ
หนึ่งใบเข้าโซ
แก้แต่มันรู้ผลไปแล้วนะพี่
มันรู้หมดตั้งแต่เปิดตัวเริ่มแล้วเหรอ
โอ้ โหดูเขาแอคดิ
ขิงว่ะ
เฮ้ยธรรมดาธรรมดา
ขิงว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ยังขิง รับไม่ได้รับไม่ได้
เราไม่ได้จริงๆนั่นแหละมือเนี่ยเราไม่ได้มากเลย
ดิปเปิลนานาชาติ
ถ้ากูกูอยากดีได้กูอยากดีเรื่อง
เอาไปห้าใบ
มาแบทเทิล
เนี่ยดูพี่ดิ เปิดให้มาแต่ละอย่างอะ
อ่ะมีใบนี้อยากให้ได้ใบนี้
เนี่ยดูมือดิ มือมันพอเล่นได้มากกว่าเมื่อตาเมื่อกี้เนี่ย
เป็นสองโอเคโอ้ยมือดีนะแล้วนะ
โจมตี ผมขอนับโซ่ก่อน
เปลี่ยนหนึ่งคอ
เห็นไหมมือเนี่ยเป็นหนึ่งเห็นไหมดีแล้ว
แต่ตาเมื่อกี้เชื่อไหม
แวนของข้าเป็นเกรดสาม แวนกับตัวเอง
ไม่มีอะไรเลยนอกจากคีกับไอ้เหี้ยเก
บวกคนละห้าพัน
บวกห้าพัน
สองอ่ะ
สิบห้า ยี่สิบสามสองขี
เริ่มก่อนเลยให้เริ่มก่อน
แวน
ตอกย้ำให้พิเศษ
ตีเทคตัวนี้
โอ้ยดูเขาดิ
ถ้าแวนตีบวกห้าพันเป็น
โธ่
แล้วก็ถ้าในแถวมีบวกสามพันเท่ากับบวกหมื่น
อือฮึ
สองหมื่นสามหมื่นสามสิบเจ็ดสองขี
คอนเทคไหม
แล้วก็ ถอดโซ่ตัวนี้ลดค่าคอร์สออกสามถอดโซ่สาม บวกอีกหนึ่งขี
ห้ามหนึ่งขึ้นไป
กาดได้แค่ศูนย์
สวยยัง สวยยัง
ไม่ขอหนึ่งขึ้นไป
ใช่
ไม่ใช่โอกาสได้แต่ศูนย์ไม่ขอหนึ่งขึ้นไป
จ้า
ใช่เข้ามา
ตกใจ
โปรเทคมา สามขี
อยากได้เดียวมาเข้ามา
ไม่มี
คิคิคิตาย
intercept ไม่เป็น ไม่นับใช่ไหม
อ่ะ
intercept ไม่นับใช่ไหม
แย่แล้ว
ไม่นับ
โจ ผู้หญิงเล่นเป็นรุ่นเทสดี
เจ็ดสอง
ผู้หญิงเล่นเป็นรุ่นเทสดี
ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอเฮียอะไรเลย
วิ่ง
ไลติ้งโนวา
วิ่ง
สิบหก
กลัว
สิบหกขอหมื่นหมื่นหนึ่ง
ไม่มีเลยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย
จบเทิร์น
เอาเถอะตัว
แล้วดูมือดิ มือเล่นได้มากกว่าตาเมื่อกี้โอ้
ลืมเอ้ยมา
เรามีเล่นได้แล้วไงเรามีเล่นได้แล้ว
เออเออ
โดดออกไป
เออโดนลงมาเออ
อยู่แล้วแหละเราชนะแล้วแน่นอน
ไม่อะกูว่าไม่
ไม่มีเลย ปล่อยเลย
เจ๋งจี
กี่ตัว
ว้าตายจังฟอนเอาแหวน
ก็ยังเข้าอยู่
สิบแปด
ขอห้าบาท
ห้าบาท
ซิกเนต
ให้ห้าบาทเลยนะ
อะไรวะน่ะขอดูมือดิ อะไรวะน่ะ
เจียน บอกว่าถ้าเจียน
ได้ไงคอแล้วก็บิดสองแล้วก็จั่วไง
อ๋อแค่แค่อยู่ในสภาพ legion ไม่เกี่ยวโอเคแค่เจียนก่อนโอเค
ไม่ใช่มันโดนลิบิดหรอวะ
แล้วก็
ไม่โดน แล้วเนี่ยเหรอไม่โดน
ไม่โดนหรอก
เอฟเฟก บอกว่าบาสหนึ่ง
กูลืมไปกูจำสลับกับไอ้นี่
ทิ้ง มือมีกี่ใบ
เก้าเจอเข้า
สี่
ไม่มี
โอเค
ให้แดมเลยนะ
อ่า ทิ้งตัวเองทิ้งใครก็
โคตรแย่
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ได้ที่ที่เหมือนในช่องแวนหรือเรีย
กดด้วย
อ่าเลือกสุ่มใบสองใบ
นี่ไงมีเวียเล่นอะไรเนี่ยเก่งเลยเก่งเลยยืนสิบเอ็ดด้วยนะ
อันนี้กับอันนี้ โอเคแล้วก็ใช่
ความใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วก็
เขาขัดขืนนี่หว่า
เลือก เลือกเรียบายเลือกใบเรียใครก็ได้ในสภาพไหนหน้าหนึ่งคน
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยอย่าเพิ่งท้อดิ
พอแล้ว
เอาคนนี้
อันนี้ของใครวะ
ไปบายหนึ่งใบไปบายไปไง
เอ๊ะ
เข้าเลยเข้าเลยคิดตายมีคิดตาย
อันนี้ของใคร ฮัลโหลสี่คนของใคร
ของพี่ ของนี้
โอเค
ไม่มีโอ้ย
ลงเมื่อลงสบันหนึ่ง
โอ้ยเท่าไหร่นะ
ทิ้งใครก็ได้
ให้สองหมื่น
บนหน้าแวนหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ใครก็ได้
ไหล
เทคนี้
เป็นไร
จัว
อะไรก็ได้ที่เป็นถุงโตเหมือนเมื่อกี้
บาท
กูตกใจ
หาหน้าเหมือนแวน แม่อะไรก็ได้ที่ติดชื่ออาสุมังกรนินจา
เทค
หาหน้าเหมือนแวน
ดูดอะไรเนี่ยเพิ่งดูดเลยเหรอเทคดูดนี่
หาหาใครดีหา หาหน้าเหมือนคนนี้หรอดูก่อนนะ
มี กูยังไม่ได้การ
กระโดด
หาหน้าเหมือนแวนมา
เอาไป
ขึ้นมือ
เจอตอนไหนไม่รู้นะ
จั่วหนึ่ง เทคเมื่อลง
แล้วก็เลือกบายหนึ่งใบ เอาใบนี้ไปลงหลุม
ขึ้นมือ เทคกระโดด บวกสองพัน
เล่นอะไรประหลาดประหลาดเดี๋ยว
ลงคนนี้
ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมต่อไปเทคตัวนี้
ถ้าเป็นเจียนคนนี้จะบวกสองพัน
ไปแล้ว
ประหลาดประหลาด
แล้วก็ถ้าตีฮิตได้บายหลุมได้บายเอา
เรียกว่า มีสองตัว
ไม่ตัวนี้ก็
บายอยู่สองใบเอาลงหลุมได้
เซียว
ตัวนี้กี่สองใช่ไหมตัวนี้
เอาหลุม มาบายหรือเอา
เอาเอาตรงนี้สองใบลงหลุมได้
โอเค
โอเค
โอ้ยพี่จะวนลูปอีกนานไหมเนี่ย
battle แวนนิ่งเลย
เข้าเลย
ไม่เจอไม่เจอ
ทำไมเช็คเกียร์สอง
ให้คนนี้ตี
โทรศัพท์ไม่มีอ่ะ
เท่าไหร่
สิบเอ็ด
ช่วยหนึ่ง
งงนะ
ไม่อีกอ่ะ
สิบเอ็ดเหรอ
เอ๊ะ เอาคนนี้ก่อนสิบเอ็ดตีข้าง อ่ะคนนี้สิบเอ็ดตีแวน
ฮิว
พอฮิต สบาร์สอง เอาสองคนนี้ลงหลุม
เพื่อ
โดดหนึ่ง
จบเทิร์น
แต่ลงมีเท่าไหร่
มือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กลับไปเดี๋ยวจะเป็นไหน
สกิล
แล้วเสียงยังจำได้อยู่เพราะว่า เสียง กลับไปจะมาใช้กัน โตยังไม่ได้ซื้อไงยังใช้แผ่นใหญ่
โอ้ยอีกนานไหมเนี่ย
ตัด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 
ไลท์
อืมเปลี่ยนคน
กระโดด
ขวาที่เกตสามเลยนะ
อ่ะ
แต่ขวาที่เกตสามเลยนะแต่เล่นต่อได้เลย
ไอ้แบบน้ำตาเล็ดอ่ะ
เออขวาที่คนนี้ก่อนแต่เล่นต่อได้เลย
อ่า
ซิกเมด
ถ้ามีชื่อเหมือนกันตกลงหลุมจากหลุมลงโซได้มืออัพหนึ่งที่
โอ้ศูนย์แดมเลยเหรอเกินไปตกทีก็กูตายแล้วแพ้แล้วแหละ
โซบาสาม ถ้ามือสามใบน้อยกว่าได้จวนหนึ่งโอเค
อาจจะเล่นอยู่หรอกแต่ในโซนไม่มี
หก บวกสองพันเป็นสิบเจ็ดสิบแปดโซบา อันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าเหรอ อืมไม่โต เป็นเท่าไหร่
สี่ใบ
ยี่สิบไม่พอ
เจ๊ตก
แวนตี
ปล่อย
สกิลสแตนหนึ่งตัว ยิงได้ ไม่มี
เข้าไปไหน
บาสหนึ่ง งานเสร็จ
เข้าป่ะ
เข้าอีก
เอาไป
โอ้ย ตายเลย
เก้าสอง ใช้สกิลแวน
อือฮึ
จบเธอละ
ถอดโซสาม
เขายังได้เล่นอยู่อาจจะตายได้อาจจะแพ้ก็ได้ เฮ้ยโทว่าว่ะ
จั่วหนึ่ง
ถอดถอดมีหน้าซ้ำไหมไม่มีเนาะ
เกินไป
โอเคไม่มีหน้าซ้ำแต่มีเทค
ไม่มีหน้าซ้ำ
เธอหน้าไม่มีแล้วนะ
มีเทค จั่วหนึ่ง ตัวนี้บวกให้แวน
ให้ดิ้นก่อนเธอนึง
บวกห้าพัน
ห้าพันโอเค
อันนี้เข้าโซจวดหนึ่ง
ไปเลย
อือฮึ
ยี่สิบห้า
มันตี
ทิ้งหนึ่ง ทิ้งอะไรดีครับน้องชาย
ยี่สิบห้าไม่มีเทค
ไม่ได้ใช้
สามสิบสอง
พีจี
แล้วก็เทคตัวนี้บวกห้าพัน
โอเคได้
ฮาโล
ตัวมันกับสองตัวนี้บวกห้าพัน
โอเคพีจีทิ้งคนนี้
เปิดไหม
โอเค
เฮ้ย
เกตหนึ่ง
เข้าโซ่ไหม
เกตสอง
หรือจะคอคอก็ได้พลังเพิ่มขึ้นสามพัน
คนนี้ตีไม่เข้าเนาะ
พันเดียวอันนี้ยี่สิบเอ็ด
อันนี้สิบสามแวนเข้า
เสร็จ
จบเทิร์น
โอเค
เอาเชิญจั่ว
เอ้ยโทว่า มีตัวแล้วกู
มือมีกี่ใบ
ห้า
โอเค
เจเนเรชั่นเกิด
ไว้ โอเค legion หนึ่ง สอง
ตีไปก่อน
สาม
สี่สิบเอ็ดเพื่อเป็นการ
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
ทิ้ง
จะได้เล่นละ
ทิ้งทิ้งเอาละ
โคเมดเทียน
เทคเมื่อมีมันในดอกเหมือนกัน สกิล
คอเอฟเฟกต์เข้าลงโซบัสหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง หาคนนี้ขึ้นมือ
สแตนแวนใช่ไหม
เอฟเฟกต์คนนี้
พันหนึ่ง
บัสหนึ่งถ้ามือมีสี่ใบเลือกใบ
เป็นเฮียอะไรกันวะ
เลือกใบสุ่มสอง
ก็มันตีไม่เข้ามีแค่พันเดียวพี่เอาอะไรตีแวนน่ะ
ขอสุ่มใบสองใบหน่อย
อ่าปล่อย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  ไปอีกรอบ เพอร์เฟกต์
เอาคนนี้กับ
ทิ้งเกมหนึ่ง
คนโอเค
เออเช็ค
แค่นี้แหละไม่มีอะไรละ
อ๋อนี่
แล้วก็
เซคันเช็ค
อืม ไปไปเพื่อน
สกิล
มันโจมตีเลยเอ้ยเดี๋ยว
อันนี้คือบายคือจบไปออกไปเลยใช่ไหม
จบ turn ก็ขึ้นมือถ้ามันขึ้นได้
ดูไดไม่มีไดด้วยไม่มีไง
มีเทคตัวไหนที่เอาลงหลุมไหม
มีคนนี้
ตัวไหนคนนั้นใช่ไหม
อืม เอา van ตีเลย
เท่าไหร่
อ่า van ตีอยู่ที่ยี่สิบสาม
เท่าไหร่
เข้าเลยครับ
เกมเลย นี้ยี่สิบสามสามสาม
เช็คไม่เจอ จอพลังให้ข้างนี้จั่ว
ยี่สิบยี่สิบแปด
อันนี้เช็คคีออแวน
สามสามใช่ไหม
แย่ละ
ไม่มีได
สิบเอ็ดตีคนนี้
โอเค
ยี่สิบเอ็ดตีแวน
เอาไปแดก
ห้าพัน
เจ็ดวอ
หมื่นห้า
เท่าไหร่นะ
หมื่นห้า
ให้ให้เลยเนี่ยสามหมื่น
โอเคจบ turn
สี่สิบแป๊บหนึ่งนะ
ก็ขึ้นมือได้
ขึ้นหนึ่ง
สามหมื่นสี่สิบ
จั่ว
สองสามไม่
สาม
เอาล่ะกูแพ้แล้ว
ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกน้องชาย
มันคิดอย่างนั้นแหละแล้วไม่ใช่
ขอ ยังไม่ปากพี่คิววะก็งงวะ
ไลฟ์
ไอสัตว์เก็บไว้นานแล้วเนี่ย ขอให้เต็มบอร์ดกันแล้วกัน
ยังจะให้เล่นไม่พออีกเหรอ
ไม่วางนะฟอส
สิบสองคาร์บาส
ฮะ
ไม่วางนะฟอสเต็มแล้ว
โอเค
ไม่ไม่สแตนเลยบวกสามพันชน
หนึ่ง
ได้ไม่ได้คนเอาไว้
ตีครับสิบหก
สาม
โอ้โห
สี่
ห้า
เอาตัวเองเจียน
สิบห้า
ดอแวนจัว
เออไอ้ที่ไม่เข้าเลยเฮ้ย
<laughs> สูตรเดิมไป
เดี๋ยวนะ ห้า
สู้ไม่ได้เล่นหัวข้างนี่หว่า
เข้ากัน เฮ้ยแน่นอนเลยนะ อันนี้ไม่บูท เห็นเลือดเลือดเห็นเรียเลสสามใบไม่ใช่ตีคิวสแตนหนึ่งใบเท่าไหร่
ถามว่าใช้ limit break ก็
ใช้ดิเดี๋ยวก็ใช้ พอตีอยู่ที่บูทด้วยเป็น
ใช่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดพัน ยี่สิบแปด
ดูสอง หนึ่งใบเข้าโซหนึ่งใบจากท็อปกอง
สองลูก
สี่หมื่น
สองลูก เอาแวน
เออ
ยูบาแล้วก็เอาแวนไป
โอ้ยขี้โม
แล้วก็ทิ้ง
อ่ะสองลูกเข้าใช่ไหม
เออสองลูกเขาสองลูกอ่ะ
อีคี สามหมื่น
โอเค
การมือเยอะเนาะ
สบายสองแตนน้ำบอลเลย
อือฮึ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นความอยู่แล้ว
แต่น้ำบอลฐานะบวกหนึ่งแล้วก็ฮิวให้เออฐานะบวกหนึ่งเฉยฮิวให้แวน
ตีเลย
ใช่พี่ให้แวนหมดเลย
สิบแปดแวน
มือไม่มีแล้วเนี่ย
ขอหมื่นเดียว
ใช่มือไม่มีแล้วไง
อืม
ยืนสามหมื่นธรรมดาแล้ว
แล้วโซพอไหม
สองหมื่นธรรมดาแล้ว
เออ
นับไหม
อ่ะเนาะ
บวกไปสามพันใช่ไหมสิบเก้ายี่สิบเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่พอใช่ไหม
สามสิบสอง
ใช่
โอเคโซขาด กันสบายอยู่ หลังไม่บวกด้วย
รู้ไหมโจทย์ได้อะไรโจทย์ได้เฮียเนี่ย
ตอนนี้มันตีเท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบเจ็ด
ถ้าไม่ได้โจทย์เนี่ย
แต่ว่าอันนี้เพิ่มโซ
รอดแล้ว
อ๋อ
เยอะไหม
เพิ่มโซจะได้โซอีกใบก็จะพอพอดี
ยังพูดอีกเหรอ
คิดกัน
ไม่เยอะหรอน้อย
กันยากจังนะ
ไม่ไม่แก้แล้วไม่แก้แล้ว
กลัวเดี๋ยวไม่พอแล้วด้วยไง กัน
เฮ้ยทำไมคู่นี้จบนานจังวะ
จบตีแวน เข้าโซจั่วหนึ่งชาร์จหนึ่ง
เนี่ยโซพอแล้ว
แวนตี ถอดโซหก หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก หกตัวนี้แวนบวกห้าพัน
โอเคมือเหลือกี่ใบ
สามใบ
โอเคมันตีมันจะบวกสามได้
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ยี่สิบยี่ห้า
เหนื่อยใจว่ะ
ยี่ห้ายี่แปด
เล่นไปก็ไม่คุ้มตังค์
ได้ได้เนี่ยเว้ย
สามสิบห้า
ไอเนี้ยผมมีเป็นชุดเลย
สามสิบห้าแวนสองคิ
ผมมีชุดดี
ไม่ขอ
แล้วก็
ของอยู่
ไม่ขอเกตหนึ่งขึ้น
นิดหน่อย
ใช่ไม่ขอเกตหนึ่งขึ้น
ไม่ไม่ไม่เป็นของแบบนั้นเฉย
คีออข้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
คีออข้าง
โอ้ย
ผมไม่ได้เล่นหรอกหยอกแค่นี้
น่ากลัวจังเนาะ
ยี่สิบแปด
เอ้ยพี่กลับบ้านดีกว่าหิวข้าว
สามสิบเอ็ด
ยังไม่จบ
นี่มือกี่ใบนะตอนนี้มือกี่ใบนะ
นี่ไฟ ชนะปลายไป
อะ
ตอนนี้มือกี่ใบนะ
พี่แล้ว
เฮ้ย
พี่ไอ้นี่แพ้แพ้ปลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบ
พี่เก่งเกินเนี่ย
ห้าใบ
เออ
ได้คีสองใบเริ่มจั่ว
เป็นโปร
เออโป
กูเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
มันโปตั้งแต่พี่เสกผมแล้วเสกผมให้บนมือแม่งมีแค่นั้นน่ะ
ไล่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 
เข้ามาเข้ามา
โปรเทค
มีโปรเด็ก
อืมโปรเทค
แล้วโปรเทคไม่มีวันหมด
แล้วเหนื่อยมากเลยนะเล่นกับโปรเทคเนี่ย
เหลือเยอะ หนึ่งสอง
เอามาดูกันนี้ว่ากองใครจะหมดก่อน
นิว
ไม่หมดมันติ๊กเมกกันเรื่อยๆไม่หมดหรอก
ไม่หมดหรอกจริง
อยู่ที่เวลาแล้ว
ไอ้นั่นไงไอ้ตัวหินไง
ไม่เป็นไรดำดำดำ
หินไม่ขึ้น
ดำเราน้อยกว่าดำเราน้อยกว่า
หมดเวลายังอ่ะ ดีเจียหมดเวลายังอ่ะเรา
อ่ะดีเพีย
เฮ้ยไอเนี่ยไอเนี่ยมีราคา
ไม่กดเทค
มันทำอะไรได้
เก่งชิบหาย
มันมีเทนทุนบวกสามพันตามยูนิตโซน
แปดแบสซี่ กันตีเลยเอฟเฟกต์เมื่อตีโซบาร์หนึ่งใครก็ได้
มันก็เก่ง
แล้วก็บวกสามพันก็ตีสาม
แต่มีใบเดียวขายออกก็เปล่าไม่รู้ ไม่เล่น
เก่ง
เออ
ให้สามหมื่นขอสอง
ไม่รู้จะขายใครด้วย
เป็นสี่สิบเอ็ด
ขอสองไลท์
ที่บ้านมีอีก
เก็บไว้ประดับ
ขี้
เอาแค่ไป
อยากขายออก
มือกี่ใบนะ
สามใบ
ไม่เก็บไว้ก่อน
เครียดดิเครียดดิ
ใบเด่น
แล้วเนี่ย
พลังคี
โอเค
ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
อันนี้
สิบเก้า
เทคเทคอะไรไหม
ไม่มีเทคอะไร แต่นี่ฮิตเทคแต่ตีสิบเอ็ดสองคีสิบเอ็ดสองคี
ให้หมื่นห้า
สิบเก้าทีเดียว
ไม่อยากให้เลยเอาไปหมื่นห้า
จบเทิร์น
เก่งนะพี่ไม่มีใครเอา
มา มา
มันเกลื่อน
โดนตอดตอดตอดเดิน
มันเก่งจริงแต่มันเกลื่อน
กูเลยเครียดเครียด
แปลว่าตอนนี้ไม่มีราคาแล้ว
ก็มีสิบ
เฮ้ย
มันมันสำปะหลัง
สนใจ
หนึ่ง
ฮัลโหลสนใจ
อ่ามีฟอนหมดแล้วอะ
เออบอกแล้วมันเกลื่อน
กดตีกูแหละ
สองสามครบครบได้อยู่ได้อยู่
เราไม่ได้เอาเธอลงมาเพื่อไอ้นี่หรอกนะ
เดี๋ยวแบ่ง gift voucher กันคนละครึ่ง
เหนื่อยใจ เสียไปร้อยห้าสิบบาทไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
แวนตี
ได้ยังไงโปรโมที่ใช้ที่ไหนแล้วอย่าง
ยี่สิบยี่สิบสี่สามเอ็ด สามสิบเอ็ด
ไม่ขายได้กี่บาทเถอะ
สามสิบเอ็ดไม่กดเทค
ไม่กดโซไม่พอ
ขายได้ไม่ถึงร้อยห้าสิบเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าโซถ้าในแถวตั้งมีก็บวกสามพัน
เอ็งไม่ยอมพี่เข้าไปรอบนึงไงก็พี่เข้าไปรอบนึงพี่เอาโปรให้แล้วน้องชาย
ยี่สิบ ยี่สาม
รอบนึงเอามาจากไหนเจอกันเองตลอดเลยเนี่ย
ใช่ไหมสามสิบ ยี่สิบสี่ดิยี่สิบสี่สามเอ็ด
อีปล่อยสไปสไปกูแตก
ทีพีจี
ไอ้เหี้ยกูเจอมันเกตอ่
เขาผมไม่น่าเล่นเลย
เหมือนกันไป
ะ
ก็มันหาได้ทุกเทิร์น
ดีซีก็เหมือนเดิม
หนึ่ง เกียร์สาม
ไปดีซีก็เหมือนเดิมใช่
เกรดหนึ่งกับเกรดสาม
อันนี้มันบวกห้าพันด้วย
โอเค
เมื่อแวนตี สิบสามแวน
ไอปีอ่ะไม่เสียรถไม่เสียตังค์
สามขอห้าพัน
ไม่เสียตังค์ครับไปกับ
ถ้าผมมีเสกฟอสได้เพิ่มอีกนะพี่แพ้ผม
มือกี่ใบนะสามใบ
สามใบ
พี่เช็คได้เกรดหนึ่งกับเกรดสาม
แล้ว
พี่เสกไม่ได้
เรนนั้นขอเยอะกว่า
พี่จำได้อย่างเดียว
ไม่ถ้าเกิดผมเสกมาได้อีกอะจากเทคแวนสามไอแวนเกตสาม
สิบ
สิบเจ็ด
ของพี่อะ ถ้าเขาไม่ห้ามอะ อร่อยแล้ว
อ่ะปล่อย ฮิว
สองชิ
พลัง ดอพลังแวนจั่ว
ยืนสิบเอ็ดก็ยืนสิบเอ็ดเถอะ
จบเทิร์น
พาเทิร์นจั่ว
โอ้ย
โอ้ยซิกเมนไม่ได้แล้วโว้ย
กลัวอะไรเรามีสี่สองอยู่สองตัวแล้ว
เฮ้ยหินมนุษย์หิน
มันมาช้าไป
แล้วทำไมไม่คอหลัง
คิดว่าไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ยได้แล้ว
โซบาร์บาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่ง
ได้เกรดสองครบเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
อันนี้มันฟิกเมจแล้วนี่
อันนี้ขึ้นมาก่อนเออขึ้นมาก่อน
ดูก่อนว่าซีกันมีเกรดสองครบเปล่า
เกียร์สองมีสองใบ
เอาเกียร์สองกลับมาก่อน
อ่ะ เออ
ขอดูเอ้ย
ใช่มีหนึ่งใบไลท์ก่อน
ไม่ดูดีๆดีอาจจะมีอยู่
ไลท์ ไลท์โปรเทคก่อนแล้วก็ หนึ่งสองมีอยู่สองใบ
ตรงนั้นก็เป็นสาม
พอเอฟเฟกโซบาร์ บาร์หนึ่งจั่ว
ยื้อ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 
สี่ใบแล้ว
เฮ้ยแดมเท่ากันด้วย
ไม่แต่นี้น้อยกว่าแต่นู้น
โซบาร์ก่อน
แต่นู้นเยอะกว่า
อ๋อเยอะ
โอเค แล้วก็ แล้วก็ซิกเมด
พี่พีชนะนะถ้าพี่พียื้อได้
ถ้ายื้อได้ กาสามไปทำอะไรได้ถามจริง
มันตีไม่แรง พูดจริงผมพูดจริงมันไม่แรง
ใช้หินเสพใช้หินเสพ
หินเสพไม่ช่วยตอนเนี้ย
มันตีไม่แรงพี่จริงๆผมพูดจริงเด็กมันตีไม่แรง
น่ารำคาญ
มันเด็กผมรำคาญกว่าไหม มือกี่ใบอะร่วงหมดฮะ
มือกี่ใบ
สามใบ
โอเค เอาเอาแวนตีเลยเอ้ยเดี๋ยว
เกี่ยว
อันนี้สิบเอ็ดอันนี้เท่าไหร่
ก่อนนะ สิบห้าเอ้ยสิบหก
นี่สิบหกเทค
เอ้ยสิบสามสิบห้าสิบห้าสิบห้า
สิบ
บาสใช้ยางบาโซ
ใช้แล้ว สิบห้า กลัวเขาได้ทิกกันดิอ้าวอ้าวเขาข้างตีกัน ให้เอาข้างนี้ตีกัน
ไปทำอะไรได้มีมีเทคอะไรไหม
สิบเอ็ดตีข้าง
ข้างเนี่ยเหรอ
เออคิดไม่มีอะไรแล้ว โอเคอ่ะ
มันฝรั่งไปแล้ว
L L L วันวันเสาร์วันเสาร์เรามาแข่ง
เอาแวนตีเลย
เท่าไหร่
เอฟเฟกโซบาร์แวนตียี่สิบสาม
มีการโซบาที่บวกแค่สามพัน
เฮ้ยมันต้องทำเว้ย
เราเบื่อจริงๆเลย
ยี่สิบหก
ลูกเดียว
วัดไปเลยรูปเดียว
ไม่เจอสิบห้าตี
สิบห้าขอห้าบาท
เข้าไป
คิดกันกดเทคดีไหม
อืมกดเลยไหม
ไม่กด เอาต่อเลย
โปรเทคมีกี่ใบโปรเทคอะ
สองใบ
โอ้ ตีให้ตายเนี่ยโอ้
ว่ามาว่ามา
มาดิ
แล้วด่านเท่ากันแล้วด้วยนะ
จั่ว
เดี๋ยวเขาถาม
หนึ่งใบใต้หนึ่งใบใต้ครับ
ฟอนต์เนี่ยฟอนต์ หมื่นเอาหน้า
กอง
หมื่นแปด
พอ
อย่าดูถูก
ดูสอง
ไม่เอา
มันเกลือขนาดนั้นเลย
ใช่มันเกลือมากเลยนะ
ไม่จำเป็นละ
เกลือเกลือ
นี่
หนึ่งใบเข้าโซนหนึ่งใบแปด
เกลือกาซูมะ
ไม่เอาแปด
แต่มันยื้อยังวะ
ตี
ไม่เหมือนหัวพี่เลยแป๊บเยอะเสร็จแล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วมาเล่นกับพี่ก็บอก
เพราะมือกูมันกากเพราะมือกูมันกากใช่ไหม
เรียกว่าลงมาถึงสับ
มาแล้วมาเล่นกับพี่
ไม่อยากเลยว่ะ
ตีบวกห้าพันแวนบวกห้าพัน
ลงอย่างเงี้ยลง
สิบห้ายี่สิบสาม
หมื่นห้า
ไม่ได้เลยโพสโพสสองเลย ตีบวกห้าพันบวกห้าพัน เป็นยี่สิบ
กดเทคไหม
รู้อะไรเปล่า
legion เล่นฟ
เฮ้ย
ไม่กด
อร์สวันแคนฟอร์สอะโคตรโกงฟอร์ส
เทคนี่แหละ
ยี่สิบเอ็ด
โกง
ไม่เอ็กเซล
ไป เท่าไหร่
ไม่ฟอส
ไม่ Excel พี่มันกะไอ้มันมันโกงเกินไปอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนู่นน่ะใช่
เจ็ด ฟอส
ยี่สิบยี่สิบสาม
แน่ผ่านก็ได้
ไม่ฟอร์สทุกแคนเป็นแบบนี้หมดถ้าเล่นฟอร์สวัน
สามสามสี่สิบ สี่สิบ
ตี
เหี้ย
ก่อน
อันนี้กูให้ขั้นแบนเลย
แล้วก็ต้องโปรเทคแหละไม่มีอะไรให้ทำ
โปรเทคนี้โปรเทคไว้
เกิน
นี่เดียวมันยังพอเสียคอร์สของพี่มันไม่แทบไม่เสียคอร์สเลยเหี้ย
ไอ้ มังกรมังกรข้างสลอน
เช็คเกียร์สอง
ดูดแล้วก็โดดออกมา
เกอร์
เกียร์สาม
อีเลนเท่าไหร่นะ
เกาะใครตกมือ
เป็นอะไรทิ้งไปละ
สิบห้า
อืม
สิบห้าลำคาญตีตัวนี้
ลงคานด้วยนะอ่าอ่าให้ให้ให้
จบเถิดเอาเลยเล่นเลย
จัว
โอ้ยเยอะ โอ้ยเยอะอีกโอ้ย
ไรอะไร
โอเทคอีกโอ
โปร้เทคซิเกรต
ท้อ
คีคี
ผมว่าอีกแล้วใช่ไหม
โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
ไอ้โปรเทคบอกแล้วใช่ไหม
ไอ้เฮียไม่อยากเจอโวเทคเจอโวเทค
อลิเจียน
โอ้ยแข่งพอด้วยกันก็ลำบากแล้ว
นี่มาเจอพี่ดีกว่าเนาะ
เหลืออีกกี่นาทีเนี่ย
บาสหนึ่ง
เหลืออีกสองนาที
บาสหนึ่งโซบาสหนึ่ง
ฮะ
จัวหนึ่ง ไม่เจอปะลง ทิ้งหนึ่ง
อย่างนี้ต้องมีแมตช์ต่อ
ไก่ดำ จัว
สามพัน
ลงเอฟเฟก มือมีกี่ใบนะ
สาม
นี่ยังไม่จบอีก
ไม่พออีกอะใช่มันเถอะแค่นั้นแหละ อ่ะแบทเทิลมันตีแม่งเลย
ยี่สิบสาม
ตัดไหม เอ๊ะเออไม่มีตัดแล้วไม่มีตัดแล้วเออ
เอ้ย อันนี้ legion อยู่ป่ะ
ดีเจนอยู่
โอเค
ยี่สิบสาม
เมื่อกี้ไรเอาเข้ากองหาเสิร์ชปะ
ใช่ ฮะ
หาเสิร์ชใช่ไหม
ใช่หาเสิร์ช
เอ้ยไม่ได้ตัด
ตัดแล้วได้คีย์ได้จบเลยนะ
ขาดเปล่า ยี่สิบสาม
หนึ่งลูก
ลูกเดียวเลย
อีกแล้วเหรอ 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 อีกแล้วเหรอ
อันนี้แค่พระเจ้าวันไข่
แย่มาก